เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้เราก็จะมาหยิบทีมทีมหนึ่งที่ ตอน หก ปีเนี่ยโคตรเก่งนะนั่นก็คือทีมจักรวาลนั่นเองนะครับเป็นทีมจักรวาลที่ เจ็ด โดยเฉพาะ เพราะว่าตอนเนี้ย ตอนฉลอง เก้า ปีเนี่ยมันมีตัวละครที่ได้รับการ EZA ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครจากภาคซูเปอร์เพราะว่าธีมของ เก้า ปีคือธีมซูเปอร์ ดังนั้นเนี่ยพวกตัวละครพวกนี้ครับที่มันอยู่ในทีมจักรวาลที่เจ็ดอ่ะก็ได้ EZA ไปหลายตัวเพราะว่าตัวละครทีมจักรวาลเจ็ดเนี่ยมันเก่ามากแล้วหลายตัวนะแล้วก็ยังไม่ได้ EZA เพิ่งจะได้มา EZA ตอนนี้ก็คือโกคู ยู ไอ แดงแล้วหนึ่งแล้วก็ตัวของโกเบเหลืองอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวละครหนึ่งที่เรากำลังรอคอยก็คือหกปีโกคู ยู ไอ กับหกปีเบจิต้า ถ้ากิจกรรมเก้าปีเนี่ย มันตบท้ายใน part สุดท้ายด้วยการ EZA หกปีเนี่ย ทีมจักรวาลจะเป็นทีมที่ว่าไม่ต้องมีตัวละครตัวใหม่เลยก็ได้ เพราะตัวละครตัวเก่าแล้วนั้นได้ EZA เนี่ยมันทำให้ทีมกลับมาเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยก็เดี๋ยวเนี่ยผมจะมาโชว์พลังกันอย่างที่ได้เห็นไปถ้าใครดูคลิปวันก่อนนะครับคลิป LR โกเบเหลืองว่ามันเก่งแค่ไหนเก่งชี้เหี้ยนะครับด้วยคำที่ว่าไอทีมจักรวาลที่เจ็ดเนี่ยมันก็ถูกปูมานานแล้วเอาจริงก็เก่งมาตั้งแต่โกคูบูไคโอเคนแล้วนะที่มันได้ตอนอ่าได้ EZA ไปตอนแปดปีก็เก่งแล้วเพียงแค่ว่าตอนนั้นเนี่ยโกบูไคโอเคนอ่ะมันเก่งแค่คนเดียวไงมันเก่งแบบเป็นหนึ่งในตัวไม่กี่ตัวที่เก่งอยู่ในทีมไม่กี่คนน่ะมีโกบูกับสิบเจ็ดเหลืองมันมีแค่นี้ที่แบกทีมนะครับพอตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่มันคุมทีมอย่าง สิบเจ็ด สิบแปดสีม่วงก็มาแล้วนะครับ support ข้าม turn แล้ว support อย่างแรงมีตัวละครตัวเก่าๆได้ไปต่ออย่าง ยู ไอ กับโกเบเนี่ยคือได้ไปต่อแค่สองตัว ทีมมันดูดีขึ้นเยอะเลยก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้นะครับจะมาลองใช้งานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งมาลองแก้เกมในตอนที่ว่าหกปียังไม่ได้ไปต่อนะคือแบบมีแค่โกเบกับ ยู ไอ นะครับแล้วก็ทุนเดิมของทีมก็คือโกบูไคโอเคนประมาณนั้นว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือผมไม่ได้มีตัวตัวของผมเองนะในเซิร์ฟเวอร์ Japan ไม่ได้มีคู่หู Android ไงใช้ตัวเพื่อนอย่างเดียวซึ่งน่าจะพอได้นะครับ อาจจะยังไม่ได้ full power เต็มที่มากเท่าไหร่ในคลิปนี้ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ จี บี นะตอนเก้าปีมาเนี่ยผมจะสามารถจัดทีมจักรวาลได้ full มากๆเพราะว่าผมมี สิบเจ็ด สิบแปดมารอแล้วนะครับอย่างที่บอกอ่ะใครที่ดูคลิปไอ้นั่นไปเหมือนกันนะคลิปคู่หู Android สิบเจ็ดกับสิบแปดสีม่วงเนี่ยมันคือตัวละครที่รอวันหุ้นขึ้นจริงๆซึ่งตอนเนี้ยทีมเนี้ย หุ้นกำลังขึ้นเลยนะครับเราคิดว่าคงไม่หยุดอยู่กับที่แค่นี้เพราะว่ามันยังมี part part สามอย่างเงี้ยรอคอยอยู่นะครับก็หวังว่าพวกหกปีจะได้ไปต่อ พูดถึงตัวละคร EZA ในกิจกรรมเก้าปีนี่ก็ แอบไม่รู้ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าว่ามันดูไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เนาะอย่างแปดปีนี้ก็ได้ไปกิจกรรมละ สอง สาม ตัว สี่ ตัวใช่ไหมอืมอาจจะเพราะว่าใน part หนึ่งมันมี EZA ที่ก่อนกิจกรรมจะเริ่มไปแล้วไงอย่างโกคู ยู ไอ อ่ะ มันอาจจะไม่ได้นับว่าได้ EZA ในกิจกรรม part แรกหรือเปล่าแต่ก็เอาจริงถ้านับดูดีก็ part แรกก็มีตั้งโก ยู ไอ โบลี่จีไลแล้วก็ตัวรองตู้ห้าปีเนาะ ไอ้บาดักพารากัสพวกเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะเพียงแค่ว่าตัวละครใหญ่ๆมันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่เอาจริงใน part อย่างตอนแปดปี part แรกมันก็มีแค่ตัวละครโดคังเฟสใหญ่ๆนะก็มีแค่เบโต้กับบูไม่ใช่เหรอ มันก็ถือว่าพอกันปะเออ คิดดูแล้วนะครับมาโอ้โห turn อย่างดีอือหือ turn อย่างดีเลย turn อย่างดีเลย เราอาจจะต้อง คือตอนนี้ผมคิดว่าเราเราต้องเล่นให้สองคนนี้อยู่เป็น role หลักนะครับ อืมอาจจะเสียเรื่องการ support ตรงตัว สิบเจ็ด สิบแปดไปก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไป sup ครั้งใหม่รอกลับมาใหม่แล้วกันนี่ รอบนี้มี support สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ได้เห็นพลังไปแล้วว่าพลังมันยังไงเนาะก็คงยิงประมาณหลักแบบสิบล้าน up แน่นอนยิ่ง turn นี้มี support ด้วยก็คือคิดว่าคงไปหลักสิบเจ็ดล้านได้แน่ๆนะครับอืมประมาณนั้นเลย defense ตั้งต้น สองแสน ไม่ต้องใช้ item หรอก phase แรกอยู่ ลืมบอกว่าด่านที่ผมเล่นเป็นด่าน Red Zone ของ Golden Freezer ด่านใหม่นะครับ ก็ใน จี บี ยังไม่มีก็ดูเป็นแนวทางก่อนได้ ด่านยากไหมก็คิดว่ายากนะมันมีการ damage สูงนะไอ้ฟรีเซอร์นะครับ แต่ก็นั่นแหละทีมเราถ้าเกิดว่า damage ทีมเรามันแรงพอมันมันแรงมากพอในการปิดด่านได้ก็จะจะไปแคร์อะไรล่ะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าทีมนี้ damage แม่งแรงมาก ยิ่งเฉพาะคู่หูเนี่ยผมอยากให้โฟกัสเลยคู่หูโกเบนี่แหละอยากให้โฟกัสมากเนี่ยสิบห้าล้านนะครับ คือในคลิปรีวิวผมอาจจะยังไม่ได้โชว์พลังอะไรเต็มที่ผมรู้สึกว่าผมยังยังทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่สำหรับการทำคลิปรีวิวนะเพราะว่ามันก็ดึกแล้วไงมันได้ EZA ตอนช่วงแบบเย็นๆบ่ายๆนี่ก็เลยแบบไม่ค่อยจะมีแรงทำเต็มที่เท่าไหร่นะครับ นะวันนี้ก็เลยอยากจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าคู่หูโกเบแม่งเก่งจริงๆ แล้วจะมาพูดแบบเจาะลึกได้ไงว่ามันอะไรยังไงจริงๆแล้วนะครับอยากจะมาพูดซ้ำใหม่เพราะว่าคิดว่า มันพูดไม่เต็มที่อ่ะแล้วมันก็จบเกมไวเกินด้วยในคลิปที่แล้ว <laughs> แม่งได้โชว์แค่สาม turn เองมั้งแบบตีตายก่อนตีตายเอาตายเอานะครับด่านมีแค่สอง phase เนาะอืม มา ก็เล่นกันต่อนะครับไม่รู้ว่าผมจะตายไหมเพราะว่าไอ้ฟรีเซอร์นี่แม่งตีแรงมากตีแรงตั้งแต่ร่าง Final Form เลยนะครับไอตัวโกฮังพิกโลนี่ก็แอบเสียเหมือนกันแต่ก็ น่าจะรอดมั้งถ้า ยู ไอ มันหลบกันบ่อยนะครับซึ่งก็ผมมั่นใจในตัว ยู ไอ อยู่แล้วนะฮะ จะว่าไปไอ้คู่หูโกฮังกับพิกโลจักรวาลที่เจ็ดนี่ก็มีลุ้น EZA เหมือนกันนะพูดถึงแล้ว อย่าง part แรกมันก็ EZA ข้างตู้อย่างตัวห้าปีไปไง EZA ข้างตู้ห้าปีกับ EZA โบลี่พารากัสไปนะครับ ดังนั้น หกปีข้างตู้อย่างนี้ก็น่าจะได้ไปต่อก็มีสิทธิ์ไปเหมือนกันเพราะมันก็เป็นทีมซูเปอร์นะครับ คิดดูแล้วคือตัวละครจากภาคธีมซูเปอร์ที่มันเก่าๆและมีรุ่น EZA เนี่ยมันก็คงไม่ได้มีเยอะหรอกตอนเนี้ย ที่เราหวังให้ได้ไปก็ได้ไปแล้วอย่างเงี้ยโกเบกับโบลี่จิไลใช่ไหมล่ะอืมเพราะธีมเก้าปีเป็นธีมภาคซูเปอร์นะครับ มันจะไปหลุดนอกภาคซูเปอร์ไม่ได้เลยธีมนี้ ดังนั้นตัวละคร EZA ก็คงไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ หกปีเนี่ย ไม่แปลกที่ทำไมหลายคนถึงหวังว่าหกปีต้องมาเพราะมันธีมซูเปอร์ด้วยนะครับแล้วดูแบบทีมจักรวาลตัวเก่าได้ไปต่อกันเพียบแล้ว คือแบบไม่แปลกที่จะต้องหวังหกปี EZA โอ้โหเกือบตาย <laughs> มาถ้ามึงจะขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวกูจัดให้ฟรีเซอร์นะเดี๋ยวกูจัดให้เต็มๆคำเลยอยากตายเร็วไหมเพื่อน แต่จริงอยากใช้ตอนร่าง golden มากกว่านะจะได้เห็น damage แบบถล่มทลายไปเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากคือผมอยากจะเก็บไว้ใช้ตอนสู้กับร่างท้ายๆน่าจะเดือดกว่าผมอยากให้ดูพลังของมันมันแบบเต็มที่ไง ผมก็เลยคิดว่า ยังไม่ใช้แล้วกันอืม ตอนนี้คือ ยังไงก็แล้วแต่คือโกเบเหลืองหลังยิงมันก็ป้องกันได้อยู่แล้วใช่ไหมมีการ damage ต่อบอลลุง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลังยิง defense นั้นไป ห้าแสนได้แน่ๆผมบอกเลยมี support จากสิบเจ็ดเหลืองด้วยเนี่ย ผมว่า turn นี้รอดอยู่ เรามี item จาก turn เมื่อกี้ใช่ปะล่ะ น่าจะไหวปะเดี๋ยวนะ อืม มาลองลองลองวัดดูนะครับ ถ้ามันถ้ามันยิงไม่ตายใส่โกเบเหลืองผมว่ารอดอยู่แล้วเพราะว่าหลังยิงมันถึกมาก แต่ว่าโกคูบูไคโอเคนตัวนี้นะครับไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะสิบห้าล้านแบบอิ่มอิ่มคุ้มคุ้มฟรีเซอร์รับเต็มเต็มนะครับเบิ้ลธรรมดาอะไรก็ว่านไปเราไม่โกรธนายเพราะว่านายมีคู่หูอย่างโกเบเหลืองอยู่ยังไงเล่าสิบสองล้านนะครับ แล้วก็ลุ้นเบิ้ลอะไรก็ว่านไปคือที่ผมมั่นใจ damage ตัวนี้ก็คือแม่งคีร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันไม่ใช่แบบว่าต้องมาหาจังหวะทำตีเข้าสี่เหมือนโกคูบูไคโอเคนแดงที่ว่าต้องรอเลือดต่ำ ไอโกเบเหลือง LR เนี่ยมันคีร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเก็บยี่สิบสี่คีนะครับซึ่งเก็บยี่สิบสี่คีเนี่ยทำโคตรง่ายเลย ดังนั้นคุณเก็บครบยี่สิบสี่คีเมื่อไหร่เนี่ยคุณมั่นใจเลยว่าศัตรูใน turn นั้นเนี่ย น่าจะใกล้ตายไม่ก็ตายเลยนะครับเพราะ damage ดูมันดิต่อให้ด่านจะเลือดเยอะการ damage เยอะแค่ไหนอ่ะเจอไอ้ตัวนี้เก็บยี่สิบสี่คีเข้าไปอ่ะมันก็เอากันไม่ลงเท่าไหร่นะผมบอกเลยมันแบบมันเวอร์อย่างนั้นเลยนะครับผมผมคิดว่ามันเวอร์อย่างนั้นเลยแหละ นะฮะอืมมาไม้ตายดักหน้าจัดไป เราเชื่อมั่นในตัวละคร ยู ไอ อยู่แล้วครับ มั่นใจครับมั่นใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหลบหมดไหมนะฮะ <laughs> กูแบบ เหมือนกูอยากตายมากอะเอามาดิมามามาต้องหลบโชว์แล้วล่ะต้องหลบโชว์แล้วล่ะไม้ตายนั่นไงสวยนั่นแหละครับ จะหลบหมดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ถึงแม้จะไม่หลบมันก็โดนเตะไม่เข้าแล้วผมว่านะ ยู ไอ มันยิ่งหลบมันยิ่งถึกไงแต่แม่งหลบหมดเลยครับ มันหลบหมดเลย เฮ้ย มันหลบหมดเลยสิบแปดล้านเย็ดเค ทีไม่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้นำหัวผมเองไม่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยู ไอ แดงสิบแปดล้านเนี่ยผมถึงบอกไงว่าเบิ้ลสิบสองล้าน เพิ่งจะไม่เห็นพลังแบบ full power เต็มๆก็ตอนนี้แหละนะ ผมถึงบอกไงว่าตัวละครตัวเก่าได้ไปต่อแค่นี้ก็เพียงพอแล้วอะให้ทีมจักรวาลแม่งเก่ง ส่วน ยู ไอ หกปีของเรานะครับก็รอวันเกิดต่อไปคิดว่าอีกไม่ใกล้ไม่ไกลตอนนี้ก็โชว์พลังในการหลบไปก่อน อย่างน้อยก็หลบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะหวังพึ่งได้อยู่ครับนี่หนึ่งดอกมาละและ ไม่พลาดไม่พลาด คู่นี้ turn นี้ไม่พลาดว่ะ อย่างนั้นแหละครับทีนี้เนี่ย turn หน้า เราจะได้ใช้พลังประจันบานผมบอกเลยเรายังเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ป่าวะ ต่ำอยู่ไหม เฮ้ยมันมันอาจยังไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้ Active โกเบเหลียง turn หน้าไม่ได้ เพราะว่าเราเก็บบอลฟื้นเลือดมาจากตัวคู่หู Android เนาะ ไม่รู้มันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะเนี่ยมันใช้ได้ป่ะเนี่ย ใช้ไม่ได้นั่นไงเพราะว่าเลือดมันประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้มั้งเงื่อนไขคือต้องเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โกเบเหลียงใช้ Active ไม่ได้โอ้น่าเสียดายครับ แต่ก็นะ อืมเนี่ยโอ้โหแล้ว turn นี้แม่งชิบหายแล้วครับ โกบูไคโอเคนยังมีการ์ดอยู่ป่ะเนี่ยมันการ์ดกี่ turn นะ มันการ์ดห้า turn ถ้าการ์ดห้า turn ก็ยังคงอยู่ป่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะกด Active โกบูไคโอเคนไปก่อนนะครับ buff บอลเกงกิให้กับ damage มันแรงขึ้นไปอีกใส่เข้าไปบ้ามไม่คิดเป็นไรครับเดี๋ยวเราให้ช่องสองโชว์พลังนะตรงนี้ไป มั่นใจว่าโกบูไคโอเคนรอดได้เพราะมีการ์ดอยู่ครับ เก็บบอลลุงสองลูกรอบนี้ได้บอลลุงแค่สองลูกนะก็แอบเสียดายแต่ก็ผมก็ยังมั่นใจอยู่ดีว่า damage มันก็แรงในการฆ่าได้ครับผมมั่นใจในความคิร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่แกโอ้โหโดนไม้ตายด้วย ถ้าโดนเปิดอัดหน้ามาก่อนอาจจะไม่รอดนะ แต่ว่าการ์ดการ์ดยังอยู่เออสามแสนอุ้ยเกือบไม่รอดจริง เกือบไม่รอดจริง สิบเก้าล้านจากโกคูบูไคโอเคนนะครับถ้าสิบเก้าล้านนี้คิก็คือน่าจะได้ไปหลายหลอดแหละแต่ไม่คิไงเจ็ดล้านห้าเบิ้ลธรรมดาและอีกรอบหนึ่งยี่สิบล้านโอ้โห คือคุณดูแค่ damage ของตัวนี้ก็รู้แล้วครับ นี่คือคู่ลิงก์ที่ทำ damage ได้ไม่แพ้กับตัว LR โกเบ EZA เลย แต่ที่โกเบ EZA ดีกว่าเพราะมันคีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละฮะสิบแปดล้าน <laughs> ขนาดไม่ได้กด active buff พลังโจมตีตัวเองนะครับ buff ทีนี่สามสิบล้านแน่ๆครับสิบแปดล้านคีร้อยเปอร์เซ็นต์เบิ้ลธรรมดาหนึ่งครั้งแล้วไม้ตายตามมาสิบเอ็ดล้านนะครับเกือบสิบสองล้านนี่แหละ จริงที่ว่าตรงเบิ้ลไม้ตายใน passive เนี่ยอาจจะใช้ดวงไปหน่อยบางทีติดธรรมดาตลอดบางทีก็มีไม้ตายบ้างนะครับแต่ถ้ามันติดไม้ตายเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็เห็นเลยว่าเป็นยังไงมันจ้าบมากๆนะครับอืมมันจ้าบแบบ กล้วยแบบกล้วยเลยอ่ะมันจ้าบแบบ กล้วยอ่ะแบบกล้วยอ่ะกูต้องการกล้วยแบบมันลิงอ่ะ มันยิงแบบลิงลิงเลยยิงแรงไปไหนก็ไม่รู้นะฮะโอเคมารอบนี้กูว่ากูตายครับอืมโปรโมชั่นในการหลบของรอบนี้น่าจะหมดไปแล้วเพราะว่าเราเราหมด item ไงพอหมด item อ่ะโอกาสหลบมันจะลดลงไปผมมั่นใจว่าเรายังไม่หลบ ยังคงยังคงยังคงไม่หลบยังคงหลบยังคงหลบ หลบหมดเลยโหเราดูถูกพลังโก ยู ไอ กันไป ยังคงหลบผิวตลอดนะครับตอนนี้ ซึ่งอาจจะฆ่าไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่า damage ไม่พอ เฮ้ย ไม่เบิ้ลว่ะโอ้โหตายปะเนี่ย มันไม่เบิ้ลน่ะ มันยังหลบหมดเลยเนี่ยมันมันเอาเรื่องเกินว่ะเฮ้ยโกยูไอแดงไม่เคยพลาดเลยว่ะ แต่ว่าห้าหกปีหกปีห้าล้านฆ่าได้หรือเปล่าขอคิขอคิและขอเบิ้ลในนั้นนะฆ่าได้ เบิ้ลอย่าเบิ้ลธรรมดาสิโอ้เวนแล้วยังคงหลบเลือดมันเหลือจึงหนึ่ง สิบเจ็ดเหลืองฆ่าไม่ได้แน่ๆครับ ฟรีเซอร์ไม่ตายเหลือทำไมเลือดแค่นั้นถามหน่อยเหอะเฮ้ยตาย สิบเจ็ดติดคิ จะผ่านไหมว่ากูมาเฮ้ยไม่ดักหน้าด้วยโอ้โห เราอาจจะจบด่านได้นะครับเพราะว่าตึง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 
ここで引くわけにはいかねえんだ。
カカロットの言う通りだ。俺は貴様に勝たねばならんのだ。
行くぞ。海洋剣。
ผมไม่รู้แหละว่าใครจะตายก่อนแต่ต้องมีคนตายสักคนแน่ๆไม่กูก็มึงแหละฟรีเซอร์ let's go ถ้า ถ้าโกบูมันรอดจากการโจมตีของฟรีเซอร์ได้ผมว่าเราฆ่าได้จริงนะเพราะว่าไอ้บูไคโอเคนด้านหลังมันจะปิด job ได้ครับ เพราะว่าเนี่ย ข้อคือข้อดีของรอบนี้เราได้ยิง support จากตัว Android ก่อนนะครับแล้วเราก็ได้กด Active ด้วยไงที่เห็นประมาณสิบแปดล้านใช่ไหม turn ก่อนเท่าไหร่นะสิบแปดล้านใช่ปะนั่นมันแค่แบบว่าปกติไง ยี่สิบหกล้านบบบับบบับบบับ ยี่สิบหกล้านแล้วคีร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีอะไรดีกว่านี้ไหมถามอือหือได้ไปหลอดหนึ่งด่านแม่งถึกเหลือเกินเบิ้ลสิบหกล้านนะครับถ้าเราดวงดีจากการเบิ้ลตรงเนี้ยเป็นไม้ตายทุกรอบอ่ะมันจะ มันจะแบบ easy kill มากๆครับเพราะมันคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเบิ้ลธรรมดาเก้าล้านเบิ้ลธรรมดาอย่างแรงเบิ้ลจากเส้นทางสิบแปดล้านตามมามันต้องแบบนี้เดี๋ยวว่าคลิปรีวิวต้องแบบนี้ นะนี่ตายปะ ไม่ตายแต่เกือบนับถอยหลังนะครับโอ้ลืมไปด่านมันนับถอยหลังด้วยว่ะโกบูไคโอเคนสิบเจ็ดล้านนะฮะคือคุณดูคู่หูนี้ดิไอ้ด่านฟรีเซอร์รอบนี้มันถึกมากนะแต่แบบคู่นี้บอกกูไม่สน กูใส่เต็มเมียว กูใส่เต็มยศเลยกูใส่เต็มทุกดอกไม่พลาดนะครับอ่าเรียบร้อยไม่ตีดักหน้ารู้สึกว่า phase นี้มันจะแค่นับเขาดาวเฉยๆแหละแล้วก็รอใส่ไม้ตายทีเดียวแต่ถ้าไม้ตาย phase นี้อันตรายมากน่าจะ one shot kill ได้นะครับ มันก็ มันก็ต้องแบบบังคับให้เรารีบจบด่านก่อนนะซึ่งเอาจริงด่านมันถึกนะ เห็นเลือดประมาณ สี่ห้า หลอดแต่ว่าจริงมันมีกัน damage อะไรพวกนี้เยอะมากแต่ที่เรายิงไปเมื่อกี้คือ damage สองคนนี้มันแรงเกินไป มันก็เลยอย่างที่เห็นว่าทำลายด่านได้ไวมากนะครับเลือดไหลเป็นน้ำเป็นโลหิตเลยอะแบบเลือดหมดตัวเลือดจางอะ แม่งใส่กันแบบ คือทีมจักรวาลเจ็ดกลับมาอีกครั้งนะครับช่างน่าภูมิใจน่าแบบน่าตื้นตันใจเหลือเกินที่ว่ามันกลับมาเก่งได้ขนาดนี้ damage มันหลุดโลกมาก คือแบบผมคิดว่าฉลองเก้าปีของเกมครั้งเนี้ยไม่พลาดเลยนะทั้งตัวละคร EZA ก็ตื่นเต้นนะครับออกมาได้ดีด้วยไม่ไม่มีคนล้อมีมอะไรกันเก่งเก่งทั้งหมดเลย ตัวละครฉลองก็ดีอีกนะฮะโบลี่ part สองเป็นโกฮังบีสอีกคือแบบ perfect อะผมว่ากิจกรรมเก้าปี perfect มีด่านใหม่ความยากใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยดีมากนะครับก็ เสียดายที่ว่านะ เราต้องรอในเซิร์ฟเวอร์หลักต่อไปอีกยาวนานอดแบบอดได้ตื่นเต้นเต็มที่อ่ะเพราะว่าพอเราเห็นไปก่อนแล้วพอมันมาจริงๆ จี บี อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่แหละนะครับก็นั่นแหละฮะนี่ก็คือคลิปโกเบบูเหลือง EZA เป็นคลิปที่สองแล้วกันเรียกว่าเป็นส่วนเสริมเป็น ดี แอล ซี มาจากคลิปที่แล้วนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้ได้โชว์เต็มที่จริงๆได้โชว์ทีมจักรวาลหลังจาก buff EZA ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่ายัง buff ไม่เต็มที่นะ ยังรอคิวหกปีอยู่นะครับถ้าหกปีมานี่คือกูยิ้มเลยนะฮะโอเคทุกคนครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวรอเปิดกาชาโกฮังบีส part สองได้ก็เดี๋ยวนั่นแหละเจอกันในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับผม bye bye ครับ นี่โชว์พระเอกก่อนก่อนจบคลิปเดี๋ยวไม่ได้โชว์หน้าโชว์หน้าโชว์ตาให้หน่อยนี่ฮะไปครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย